อยู่คนเดียวเหงาไหมเนี่ย
ไม่อะ
อุ้ย ผี
บ้า
ฮัลโหลกุ๊กกุ๊กกู
ระวังเหอะเดี๋ยวจะเจอบ้าง บ้า แบ้
แฝด
กุ๊กกู
ใหม่ซิมฝาแฝดโทรหากันฟรีตลอด 24 ชั่วโมง มีจำนวนจำกัด จากแฮปปี้
อยู่คนเดียวเหงาไหมเนี่ย
ไม่อะ
อุ้ย ผี
บ้า
ฮัลโหลกุ๊กกุ๊กกู
ระวังเหอะเดี๋ยวจะเจอบ้าง บ้า แบ้
แฝด
กุ๊กกู
ใหม่ซิมฝาแฝดโทรหากันฟรีตลอด 24 ชั่วโมง มีจำนวนจำกัด จากแฮปปี้